หรือชิ้นใหญ่เดี๋ยวแม่ค้าเอามาให้พี่เลือก เขาจะเป็นหยกเจไดค่ะ ส่วนอันนี้ก็หยกเจไดนะ อันนี้สวยมากเป็นเกล็ดเนื้อแก้ว นะคะ สวย เนาะ มีใครแบบว่าชื่นชอบไหมสำหรับนะคะวงนี้เส้นนี้ นะพี่พิมพ์นะคะสำหรับจี้บีดิตนะคะจะเริ่มต้นอยู่เพียงแค่250 บาทเท่านั้นเองนะคะ เนาะถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยแจ้งได้
อืม ใช่อันนี้ลืมเมื่อวานเขาโอนแล้ว
ใช่เขาโอนแล้วฉันลืมบอก
แชะลงไปในกลุ่มเหรอ
ใช่ทำที่อยู่เขาให้หน่อย ในแอดเขียวปักหมุดไว้แล้วอีกอะ
อืมปักตรงนั้นก่อน
พาราเท่ากันไหมคะใหญ่กับเล็กไม่เท่ากันค่ะพี่ไม่เท่ากันนะสร้อยคอใช่ไหมสร้อยคอเส้นนี้เขาจะอยู่ที่ประมาณ5มิลค่ะพี่คะ5มิลเท่านั้น